<laughs> นี่ทานข้าวด้วยกันอีกเหมือนเดิมครับผม เกิดมาจนปูนี้แล้วเนี่ย <laughs> สูตรที่ไหนไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เห็นไหมเย็นๆหน่อยครับผมไม่เย็นหน่อยเย็นเลย สวัสดีครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยว วันนี้ก็มาทักทาย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม คิดถึงว่างั้นเถอะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงครับผมคิดถึงจริงจากใจ นี่ก็ มาชวนทานข้าวด้วยกันอีกเหมือนเดิมครับผม ยำมะเขือ เป็นแบบไหนไม่รู้ครับผมไม่เคยทานไม่เคยซื้อมากินอ่ะครั้งนี้ครั้งแรกจริง <laughs> เกิดมาจนปูนี้แล้วเนี่ย <laughs> จะลองดูว่ารสชาติมันเหมือนกับ ซุปมะเขือหรือเปล่า ถุงหนึ่ง20 บาท อันนี้ก็ตำแจ่ว10 บาท เสียงเดียวไม่มี ปลาแห้งหรือปลาเค็มสักตัวสองตัวอย่างเงี้ย เข้ากันเลยครับผม ข้าวสวย นะ ประเดิมเลยครับผม อันแรกก็ ลองดูยำมะเขือ ยำมะเขือยาว สูตรที่ไหนไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เห็นแม่ค้าก็มาขาย พอได้ครับผม แบบยำเนี่ยเขาว่าไม่ใช่ลักษณะเหมือนซุปมะเขือนะ อันนี้เป็นยำ เขาไปย่างเสร็จแล้วก็ฉีก แล้วก็ ใส่พริก ใส่ใบ อะไรใส่หัวหอม ใส่ผักชีฝรั่ง ประมาณนั้นนะ ซอยพริกใส่ รสชาติออกจืดๆนิดนึง ตัวนี้ผมไม่ได้ครับผม ตำแจ่วเนี่ยโห สุดยอดนะครับผม10 บาทด้วยถูก อร่อยจังฮะ <laughs> เรื่องจริงครับผม แล้วก็ ใบกะเพรา แบบเผ็ดๆร้อนๆ กินไปทานไป ดูข่าวไป ข่าว นิด วันนี้อากาศก็เย็นๆหน่อยครับผมไม่เย็นได้เย็นเลยแหละ2 วันแล้วไม่มีแดดไม่มีตะวันเลย <laughs> ปีนี้สงสัยจะหนาวมากๆเลยครับผมหนาวกว่าปีก่อนๆ อร่อยครับผม แต่ไงผมว่าสู้ทำแบบซุปแบบ ภาคอีสานบ้านเราไม่ได้ อร่อยกว่า ยังไงก็ เดี๋ยวลุงเตี้ยจะทานข้าวต่ออีกหน่อย ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ ผ่านหูผ่านตาก็แวะดูแวะทักทายกัน ได้นะครับผม กันลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะครับผมลุงเตี้ยพากินพาเที่ยวครับ บ๊ายบาย